ก็เริ่มจะกลายเป็นจริงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับมุกตลกที่เราเคยคุยกันเล่นๆว่ามีเคนไม่มีแชมป์ซึ่งพอถึงณจุดๆนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าสถานการณ์ลุ้นแชมป์ของไบเยิร์นมิวนิกต้นสังกัดใหม่ของแฮร์รี่เคนนั้นกำลังริบหรี่อย่างเห็นได้ชัดเริ่มตั้งแต่เกมชิงแชมป์ซุปเปอร์คัพเยอรมันในวันแรกที่เจ้าตัวไปถึงที่เสือใต้พ่ายกับไลป์ซิก 0-3 การตามหลังเลเวอร์คูเซ่น 16 แต้มในบุนเดสลีกาถูกซาร์บรูเคนทีมจากลีกา 3 ถีบร่วงเดเอฟเบโพคาวโดยที่เหลือแชมเปี้ยนลีกโดยที่ยากที่สุดเป็นถ้วยสุดท้ายที่ให้ลุ้นนะครับซึ่งล่าสุดพวกเขาก็เพิ่งจะบุกไปเสมออาร์เซนอล 2-2 มาในรอบ 8 ทีมสุดท้ายสำหรับเราแฟนบอลมันก็มองได้ว่านี่อาจจะเป็นแค่จังหวะไม่ดีของแฮร์รี่เคนที่ดันย้ายเข้ามาในวันที่เสือใต้ฟอร์มร่วงทำให้พวกเขาพลาดแชมป์ลีกเป็นหนแรกในรอบ 11 ปีซึ่งบางทีไอ้เรื่องแบบนี้มันก็ดูบังเอิญไปหน่อยนะครับสำหรับดาวยิงทีมชาติอังกฤษแต่เชื่อเถอะว่านอกจากเคนแล้วก็ยังมีแข้งระดับโลกอีกหลายคนที่ไม่เคยได้แชมป์ลีกเช่นเดียวกันและหากมองย้อนไปในอดีตผู้เล่นอย่างโซเครติส บ๊อบบี้มัวร์และสตาร์ลีแมทธิวเองก็ไม่เคยได้สัมผัสแชมป์ลีกเช่นเดียวกันแต่ก็ไม่เคยมีใครมากังขาในฝีเท้าของพวกเขาซึ่งพวกเขาเหล่านั้นเองก็ยังยิ่งใหญ่มาจนถึงปัจจุบันเอาเป็นว่าเรื่องเช่นนี้มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาแม้แต่ในยุคที่การย้ายตัวไปทีมที่ใหญ่ขึ้นนั้นเป็นเรื่องปกติแต่การจะคว้าแชมป์ลีกให้ได้สักครั้งในชีวิตนั้นมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะไปถึงได้ดังนั้นในวันนี้พวกเราทีมงาน FootballMax จึงได้รวบรวม7แข้งดาวดังตั้งแต่ปี 1992 เป็นต้นมาที่ไม่เคยได้สัมผัสแชมป์ลีกสูงสุดสักครั้งเลยในชีวิตถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยหมายเหตุและเฉพาะแชมป์ลีกสูงสุดในประเทศเท่านั้นแชมป์ลีกรองไม่นับนะครับ จิมมี่ ฟลอยด์ ฮัสเซลเบง ใครจะไปเชื่อว่าชายผู้ที่มีชื่อยิงประตูมากที่สุดตลอดกาลในพรีเมียร์ลีกลำดับ 16 อย่างจิมมี่ ฟลอยด์ ฮัสเซลเบงจะไม่เคยได้สัมผัสกับถ้วยแชมป์ลีกเลยสักครั้งในชีวิตเขาเคยค้าแข้งมากมายหลายประเทศทั้งในเนเธอร์แลนด์อังกฤษสเปนและโปรตุเกสโดยเฉพาะในอังกฤษที่เขาสามารถคว้ารางวัลดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกมาได้ถึง 2 สมัยในปี 1999 และปี 2001 แต่ก็ไม่มีหนไหนที่ฮัสเซลเบงจะคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้เลยสักครั้งนะครับ เจมี่ คาร์ราเกอร์ สำหรับชื่อนี้เราคงคุ้นเคยกันดีในฐานะผู้บรรยายฝีปากแซบจากค่าย Sky Sport และคอลัมนิสต์จาก The Telegraph เขาคือหนึ่งในสมาชิกหงแดงที่อยู่ในค่ำคืนมหัศจรรย์ที่อิสตันบูลสำหรับลิเวอร์พูลคาราเกอร์คือแข้ง one club man ของพวกเขาเขาคว้าแชมป์มากมายกับหงแดงตลอดระยะเวลาการค้าแข้งกับทีมรวม 17 ฤดูกาลทั้งแชมเปี้ยนส์ลีก เอฟเอคัพลีกคัพคอมมูนิตี้ชิลด์ไปยันยูฟ่าคัพและยูฟ่าซุปเปอร์คัพเลยนะครับแต่ถึงอย่างนั้นตลอดอาชีพการค้าแข้งของคาราเกอร์นั้นเขาก็ไม่เคยได้สัมผัสแชมป์พรีเมียร์ลีกเลยสักครั้ง มาร์โก รอยส์ นี่คือหนึ่งในชื่อที่สามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าถ้าไม่มีชื่อของเขาใน list นี้ถือว่าผิด มาร์โก รอยส์ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในแข้งที่อาภัพที่สุดในยุคปัจจุบัน เขาย้ายมาร่วมทัพดอร์ทมุนด์หลังจากที่ทีมนั้นเพิ่งล้มบาเยิร์นไปได้ 2 ฤดูกาลติดๆ รอยส์ย้ายมาร่วมทัพเสือเหลืองในปี 2012 ในฐานะแข้งยอดเยี่ยมแห่งปีของบุนเดสลีกาฤดูกาล 2011-2012 ก็ได้อยู่กับดอร์ทมุนด์มายาวนานกว่า 11 ปี ซึ่งตลอด 11 ฤดูกาลที่ว่านั้นแชมป์บุนเดสลีกาตกเป็นของบาเยิร์นทุกฤดูกาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูกาลที่แล้วที่มาร์โก รอยส์พลาดแถบแชมป์บุนเดสลีกาไปในเกมสุดท้าย หลังทำได้เพียงแค่เสมอกับไมนซ์2-2 พลาดโอกาสที่ดีที่สุดในการคว้าแชมป์บุนเดสลีกาไปอย่างน่าเสียดาย เฟร์นันโด ตอร์เรสสำหรับกองหน้ารายนี้เราคงไม่ต้องสาธยายความเก่งกาจให้มากความเขาคือแชมป์โลก 2010 แชมป์ยูโรอีก 2 สมัย แชมเปี้ยนส์ลีกกับเชลซี ยูโรป้ากับทั้งเชลซีและแอตมาดริดและ FA คัพอีก1สมัย เขายิงได้ 200 ประตูในลีก ชื่อของเขานั้นถูกจดจำทั้งในฐานะตำนานลิเวอร์พูล เชลซี แอตมาดริด และเอซีมิลาน แต่ตอเรสไม่เคยถูกจดจำในฐานะแชมป์ลีกของประเทศเลยสักครั้งหนึ่ง แม้กระทั่งในช่วงปลายอาชีพที่เขาไปค้าแข้งกับซากันโตสุก็ทำได้เพียงช่วยทีมให้รอดพ้นการหนีตกชั้นเท่านั้นตลอด 2 ฤดูกาล อองตวน กรีซมันน์ อีกหนึ่งแข้งที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทางสโมสรและทีมชาติ กรีซมันน์คือหนึ่งในแข้งที่เราสามารถพูดได้เต็มปากว่าเป็นระดับโลก เขาคือผู้ที่ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของแอตเลติโกมาดริดหลังกลับมาจากบาร์เซโลนากรีซมันน์ใช้เวลาตลอดทั้งอาชีพค้าแข้งในลาลิก้าเป็นเวลากว่า 14 ฤดูกาลแต่ก็ไม่มีฤดูกาลไหนเลยที่เจ้าตัวนั้นจะได้ถูกจารึกว่าเป็นขุนพลชุดแชมป์ลาลิก้าเลยสักครั้ง ซึ่งที่มันน่าเจ็บใจที่สุดก็คงเป็นฤดูกาล 2020-2021 ที่แอตเลติโกมาดริดคว้าแชมป์แต่ตัวเขายังไม่เป็นนักเตะของบาร์เซโลนาและอีกครั้งในฤดูกาล 2022-2023 ที่เจ้าตัวถูกบาร์ซ่าปล่อยยืมกลับไปที่ตราหมี ในขณะที่เจ้าบุญทุ่มคว้าแชมป์ลีกสูงสุดสเปนไปครอง สตีเว่น เจอร์ราร์ด สำหรับชื่อนี้ก็คือตำนานทีมหงแดงยิ่งกว่าตอเรสหรือคาราเกอร์เสียอีกนะครับพี่เจิดเป็นดั่งแข้งที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของหงแดงอย่างแท้จริง เขาทุ่มเทซื่อสัตย์และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แข้งหงรุ่นน้องเสมอมาเดอะคอปทุกคนรักเขาไม่สิครับบางทีอาจจะรวมไปถึงแฟนบอลทั่วไปด้วยเขาคว้าแชมป์มากมายที่แอนฟิลด์ตลอดระยะเวลากว่า 17 ฤดูกาลแต่ถึงอย่างนั้นก็มี 2 สิ่งที่น่าเสียดายสำหรับเจอร์ราร์ดนะครับคือ 1 เขาไม่เคยได้สัมผัสแชมป์พรีเมียร์ลีกเลยสักครั้งและ 2 คือเขาไม่ได้แขวนสตั๊ดกับหงแดง มากันที่คนสุดท้ายนะครับแฮร์รี่ เคน บอกตรงๆว่าถ้า list นี้ไม่มีชื่อของชายคนนี้ถือว่าผิดสำหรับรายชื่อคนอื่นแข้งเหล่านั้นอาจแค่พลาดแชมป์ลีกไปนะครับแต่แฮร์รี่ เคนตลอดระยะเวลา 13 ฤดูกาลในอาชีพของเขายังไม่เคยสัมผัสแชมป์รายการใดเลยสักครั้งในชีวิตทั้งกับทีมชาติและสโมสรไม่ใช่แค่บอลลีกนะครับแต่รวมไปถึงบอลถ้วยต่างๆอีกด้วยก็คือกองหน้าที่ทุกคนต่างยอมรับว่าเป็นแข้งระดับโลกดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจสุดๆไปเลยที่ตัวเขายังไม่เคยได้แชมป์รายการหลักใดๆไปครองเลยสักครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูกาลนี้ที่เจ้าตัวนั้นเลือกจะย้ายมาประสบความสำเร็จในแง่ของแชมป์กับเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกแชมป์บุนเดสลีกา 11 สมัยติดแต่กลายเป็นว่าปีนี้อาจจะเป็นครั้งแรกในรอบ 11 ปีที่พวกเขานั้นกำลังจะมือเปล่าซะอย่างนั้นและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax